สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมรุ่งเรืองรัตนบันเทิงครับ
ครับดิฉันนางสาวลักษณานาคเตค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
ใช่ครับ
กับรายการเรื่องดีๆที่นี่ SKNH Channel ครับ เป็นรายการที่นำเอาความรู้ในรอบรั้วกระทรวงเนาะ
ครับผม
แล้วก็ประจำสัปดาห์ของเราเนี่ยมาให้ทุกท่านทราบทั้งข่าวประชาสัมพันธ์เอ่ยข่าวที่จะต้องมีการให้บริการเกี่ยวกับประชาชนในด้านสุขภาพก็จะเอามาฝากกันไว้นะครับฝากติดตามยังไงได้บ้างครับ
ครับ ค่ะในทุกวันจันทร์นะคะพบกันทาง Facebook แล้วก็ทาง
YouTube
YouTube ช่องโรงพยาบาลสมุทรสาครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะอย่าลืมติดตามนะคะเข้ามาคอมเมนต์ไลค์กันได้เลยจ้ะ
ใช่ ครับ ครับแล้วก็กดเป็นกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้ว่าข่าวอัปเดตใหม่ๆทุกวันจันทร์ก็จะกระเด้งเตือนให้คุณนะครับ
ครับ ครับผมใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะครับเมื่ออังคารที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโรงพยาบาลสมุทรสาครครับได้ยินดีต้อนรับนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 5โดยได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงนะครับสุภัทรานะครับบุญเสริมผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่5นะครับโดยมีนายแพทย์สุภฤทธิ์เฮงคาวิทย์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครครับคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่นะครับเข้าร่วมในการต้อนรับในครั้งนี้ด้วยนะฮะก็คือท่านได้เดินทางมาลงพื้นที่นะฮะตรวจเยี่ยมระบบการบริการทางการแพทย์และการให้บริการผู้ป่วยคลินิกผู้สูงอายุนะครับณโรงพยาบาลวัดเกตุมดีศรีวรารามครับนะฮะตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะก็ถือว่าตอนนี้
ค่ะ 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 ใช่ครับ
เรียกว่าโรงพยาบาลที่วัดเกตุมเราก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลเกี่ยวกับผู้สูงอายุให้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าจะพัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้ก็ประเทศไทยก็เดินทางถึงยุคของผู้สูงอายุที่มากขึ้นแล้วด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับผมค่ะ
ข่าวต่อไปได้เลยครับ
แล้วก็ข่าวต่อไปนะคะในวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ค่ะคณะศึกษาดูงานโรงพยาบาลพระปกเกล้าศูนย์บูรณาการการศึกษาและวินิจฉัยระบบทางเดินหายใจเข้าศึกษาดูงานโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะโดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์นฤวัฒน์เกษรสุคนนะคะ นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มงานโสตศอนาสิกนะคะพร้อมด้วยคณะเจ้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าร่วมต้อนรับนะคะเพื่อเตรียมพร้อมยกระดับบริการนะคะศูนย์วิจัยการนอนหลับสู่มาตรฐานบริการศูนย์รับรองการนอนหลับและแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางพัฒนาบริการคุณภาพศูนย์ตรวจการนอนหลับณห้องประชุมสวัสดิ์ไรวาชั้น 7 โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะผม
ข่าวต่อไปครับเป็นการพัฒนานะครับในรูปแบบของการทำแผนในระดับครับนะครับอำเภอเมืองสมุทรสาครครับเมื่อวันพฤหัสที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการนำเสนอแผนยุทธศาสตร์และแผนสุขภาพครับอำเภอเมืองสมุทรสาครประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับโดยมีตัวแทนนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรสาครครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและคณะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับมีหลายภาคส่วนเลยนะครับโด่ยได้รับเกียรตินะครับจากนายแพทย์สุภัสลันนะครับสุภพัฒนพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการนะครับด้านประถมภูมิเป็นประธานนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดแผนสุขภาพของครับอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ครับผม ใช
สู่ผู้ปฏิบัติในระดับปฐมภูมิ
ใช่ครับ
และระดมสมองนะครับเพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์และแผนสุขภาพครับอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
อืม
โดยในครั้งนี้นะมีการเข้าร่วมประชุมกันณห้องประชุมพระนรราชจำนงชั้น 7 ตึกอุบัติ
ตึกอุบัติเหตุ
ก็ถือว่าเป็นการทำแผนเนี่ยร่วมกันจากหลายภาคส่วน่นะก็รับฟังปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาครับแล้วก็นำมาตั้งเป็นยุทธศาสตร์ในปีนี้นะครับ
ใช มีการพัฒนาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
สุขภาพคนไทยจะได้ดีขึ้นสำหรับข่าวต่อไปค่ะ
ครับผม
วันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะคะโรงพยาบาลสมุทรสาครได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการขับเคลื่อนสู่ภาวะคนทำงาน โดยมีแพทย์หญิงสิริพันธ์บุญโตค่ะรองผู้อำนวยการด้านทุติยภูมิและตติยภูมิในนามประธานคณะกรรมการเสริมสุขภาพโรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นประธานนะคะและคุณวรดาลาวากุลพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมกล่าวรายงานโดยได้รับเกียรติจากอาจารย์วันชัยสุวรรณมณีค่ะเลขาธิการสมาคมนักสร้างสุขภาวะองค์กรร่วมกับทีมงานคณะกรรมการสร้างเสริมสุขภาพทีมอนุกรรมการองค์การสร้างสุขทีมงานอาชีวเวชกรรมทีมงานโภชนศาสตร์และทีมงานสุขศึกษาร่วมเป็นวิทยากรบรรยายนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรของโรงพยาบาลสมุทรสาครมีความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่ถูกวิธีห่างไกลโรค NCD ด้วยนะมีความรู้ด้านเทคนิคการลดละเลิกบุหรี่นะคะเพื่อนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพมีการเปลี่ยนพฤติกรรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างถูกต้องนะคะในห้องประชุมประมูลรู้สึกประเสริฐชั้น
ครับ
3 โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในการรักษาตัวเราเองก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับนะก็เป็นโครงการดีๆครับต่อไปครับเป็นข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นโครงการอีกเช่นเคยครับเป็นการอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการวิจัยหลักสูตรและวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับนะเบื้องต้นนะครับโดยได้มีคณะกรรมการวิจัยนะครับและ
ใช่ ค่ะ ใช่ อืม
พิจารณาจริยธรรมการวิจัยร่วมกับกลุ่มงานทรัพยากรบุคคลนะครับ
ครับ
นะหรือว่าฝ่ายบุคคลที่ดูแลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเราไว้นะฮะนะก็ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพครับบุคลากรด้านการวิจัย
ใช่ค่ะ อือฮึ
หลักสูตรการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเบื้องต้นประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับโดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ชัยวิเชียรนะครับกิจพ่อค้ารองผู้อำนวยการนะครับด้านภารกิจสุขภาพดิจิทัลนะครับเป็นประธานแล้วก็แพทย์หญิงนะครับ ลัคนานะครับจิราพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านวิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวรายงานนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยในวัตถุประสงค์นะครับบอกแล้วต้องการจะให้คนเนี่ยที่เข้าร่วมนะฮะได้รับการอบรมที่มีความรู้เกี่ยวกับระเบียบวิธีวิจัยนะครับและสามารถนำเอาข้อมูลที่มีเนี่ยมาวิเคราะห์และสามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยนะครับไปพัฒนางานวิจัยด้านสาธารณสุขต่อไป
ครับผม
นะครับณห้องประชุมพระนรราชจำนงครับชั้น
ค่ะ
7 ตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลสมุทรสาครครับ
ใช่
และนี่ก็เป็นข่าวประจำรอบสัปดาห์นี้นะครับที่พวกเรานำมาฝากกันก็จะเห็นว่าข่าว
ครับผม
วันนี้ก็จะมีเรื่องของการอบรมซะส่วนใหญ่
ใช่ส่วนใหญ่
นะครับนะแล้วก็เป็นการอบรมเนี่ยถ้าเรียกได้ว่าพี่มนต์ก็คือเป็นการเพิ่มศักยภาพเนาะแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องไปนะในด้านสุขภาพเพราะว่าพวกเราเนี่ยโลกก็เริ่มอัปเดตขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
จ้ะ เรียนรู้กันตลอดไปเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับอ่ะให้พี่มนต์ได้ฝากหน่อยครับเราจะจำประจำเจอกันทุกวันไหนบ้างครับ
ค่ะ ในทุกวันจันทร์ครับนะคะโดยติดตามเราทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube โรงพยาบาลสมุทรสาครอย่าลืมที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็
กระดิ่งกิ้งกิ้ง
ทุกคอมเมนต์นะครับที่ทุกท่านคอมเมนต์ไว้
ครับ ครับผม
นะครับแอดมินก็จะคอยดูนะครับแล้วก็เผื่อทุกท่านอยากทราบข่าวสารเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
หรือตอนนี้อยากรู้ว่าแผนกตรงนี้อยู่ตรงไหนแล้วต้องการติดต่ออะไรยังไงฝากมาได้นะฮะมีอะไรที่เราต้องการจะ
ครับผม
present ให้ไม่ใช่มีแค่รายการนี้รายการเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยจะมีรายการใหม่ๆผลิตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้นะครับเราสองคนทำหน้าที่ในการรายงานข่าวสัปดาห์นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับกับรายการเรื่องดีๆที่นี่
ครับผมค่ะ
SKNH Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ